ครับผมสวัสดีอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮง วันนี้มาตามแนวทางของพ่อมากเลขผีบอก เนาะมาลุ้นไปน้ำกันงวดที่แล้วเจ็ดแปดเก้าเข้าเจ็ดเก้าล่างเต็มๆครับผม เอางวดนี้รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
อ้าว
ครับกะมื้อนี้ก็สิมาตามผ้ามาตามแนวทางของพ่อมาก
ที่
งวดที่แล้วคือว่าเขาคักแต่พ่อไว้เจ็ดเก้า
ครับผม เอ่อของพ่อมากงวดที่แล้วนี่เพิ่นว่า
อืม เอา
อัน
เออ โอ้ไปแล้ว
เพิ่นว่า ผีมาบอกเพิ่น
ที่
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
ให้ไปนำหา
น่ะ
ผู้ที่มาถ่ายรูปว่าซั่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะครับเนาะ
อ่า อ่า
ไปนำหาให้ไปซื้อให้แน่ว่าซั่นว่า
ที่
ผีบอกให้ไปซื้อเลขให้
อืม
เจ็ดแปดเก้า
อ่า
ซึ่งซึ่งงวดนั้นก็บ่ได้ตัดสองตัวให้เพิ่นเนาะ
ครับผม
อืม ก็มีแต่เจ็ดแปดเก้าตรงๆเลย
อ่า
บัดนี้เพิ่นว่าจักสิไปนำหาไสว่าซั่น
ครับผม
อืมบ่ฮู้จักไปมองไปนำหาดอกว่าซั่นว่าเดี๋ยวเพิ่นก็มาดอกว่าซั่น
อืม อืม
ก็เลยมาเพิ่นก็เลยเว้าเลย
อืม
นะครับเนาะอืมสิไปนำหาไส เจ็ดแปดเก้าว่าซั่นว่าอืมฟ้าเอาไปนำหาให้แน่ซั่นว่า
อ่า เออ
งวดนี้ก็เลยมาตามต่ออีก
อืม
สิพาเขาไปหาพ่อมาก
ครับผม
เลขผีบอกนะครับ
อ่า
เพราะว่าของพ่อมากนี่มีอย่างเดียวคือผีบอก
ที่
อืม
แล้วอยู่กับผีจ้ะ
เพราะว่าแต่ละมือละมือนี่ปุ๊บนี่ผีเขาไปหาเพิ่นมาเยี่ยมยามเพิ่นมาถามข่าวเพิ่นตลอดเวลา
อื ม อืม
แม้แต่ผีก็ยังเป็นห่วง
ครับผม
เฮาก็เป็นคนเนาะครับเนาะเฮาก็ต้องเป็นห่วงเพิ่น
อ่า ครับ
เพิ่นอยู่บ้าน
อ่า
เพิ่นลงมาไปบุนี่นอนตื่นไปบุนี่
เออจังหวะ
บางบางครั้งนี่ปุ๊บนี่เจ็ดโมงเช้าผียังมาหาอยู่
โอ้
บ่ธรรมดาครับพ่อมากนี่อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ผีวนเวียนไปเวียนมานะครับเนาะ
ครับผม อืม อืม
คนมาหน่อยกว่า
ครับ
ผีมาหลายกว่า
เอามื้อนี้สิพาเข้าไป
ครับ ครับผม
ว่าผีสิมาบอกสามตัวหรือยัง
ครับ ถ้าฟัง
อ่า
พ่อมากเพิ่นที่บอกสู่ฟัง
รอ ครับผมรอติดตามไปพร้อมๆกันครับผม
ครับครับผมไปตามไปเบิ่งนะครับด้วยที่ครับผมไปครับผม
เอา ครับผม หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าว่า
มันว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าว่า
ว่าสี่อยู่แต่หัก
ท่านบ่เนาะ
สี่
สองนี่ไหม
เออ ฮะ
สองนี่ไหม
สอง
อันสองนี่ไหม
เออ มันว่าจังไงพอ
ว่าสองมันว่าบ่เศร้า
สองว่าบ่เศร้า
สองว่า
อืม
บ่เศร้า เอ
อืม
เป็นจะได้กับพ่อบอกไม่รู้
สี่สอง
สี่สอง
อืม
ผีซุ่มไหนมาบอกอีก
ก็สุบเก่านั่นล่ะ
โอ
ซุ่มเก่านั่น้ล่ะว่าท่านครับอีซี่ครับผม
อืม
อืม มันที่มีซุ่มไหน
มันคือวางสั่น
ว่าจังไหนว่าฟังไม่เด้
มันว่า สอง มันว่าจั่งซี้
สอง
สอง สี่บ่มานำบ่
เออสองสองเออจั่งซี้
สองสอง
สองนี่ว่าสองเที่ยอยู่ดอก
สองมาสองเทีย
แต่ว่าบาดนี้
อืม
สี่นี่มัน มันเอามาว่าเที่ยรุ่นนี่ดิ
โอ้
มันมันว่า สี่ละพะสี่ สี่พันไหม
สี่พัน
สี่พัน
โอ
เออ
สี่พันจังได๋เนาะ
้มันว่า
อืม
พอบัดนี้
สองสอง
สองร้อย
เออ
สี่พัน
เออ คือว่าไปจั่งซั้น
โอ้
คือเว้ามาลื่นมาลอย
อืม
บ่จักสิเว้านำดอกจัก
สี่ โอ
อืม
สิ้เอาอีหลี
เออ
จะเอาอีหลีบ่ได้บ่เรียนแมันบ่
สอง
อืม
พ่อ
ครับ
ต้องบอกดีๆ
สอง สองสองสี่พันนี่ก็สิบ่สี่ศูนย์นั่นบ่
สองสี่ศูนย์
อืม
อืม
อ่า
สองสี่ศูนย์
อืม
เท่านั้นตัวสองสองสี่พันนี่เนาะสองสี่สองสองสี่สอง
อืม
อัน
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์อืม
สี่สี่นี่เพิ่นว่าสี่พัน
อืม
อืมปัดสองสองก่อนสองสองอยู่
เออ
สี่ไปสี่พัน
เออ
อืม
ว่า
มีเพิ่ม พวก
สอง
อืม
สี่สองสองบ่เพิ่นให้นะ
อ่าเพิ่นก็สี่สองอ่ะเพิ่นมักชุดตองวดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม
เนาะสี่สองสองสี่นี่แหละ เนาะ
เอาไว้จะเห็นกระดาษได้บ่
อืม
ไปบ่
แต่ว่ามันมาเว้าใหม่บ่พอ
เออ มาเว้าใหม่
นี่แล้วแต่ว่ามันบ่เป็นตัวเลขกันนะ
อืม มันสิว่าจังซั่นติ
เออ
มันสิเป็นตัวเลขให้เฮาบ่ล่ะ
ก็จั่งว่านั่นแหล้ว
อื
สี่พันบอกว่า
ม
เออ
ผีน่ะว่าสี่พัน
เออ
แต่ว่าหากว่าสอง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 ออกมาก่อนนะเสียนบ่
เออ เออสองสองก็เว้าแต่สอง
อืม
แต่ว่าสองอยู่
โอ้มันแยกให้ตัวนั้น
มันแยกไอ้ตัวน่ะ
อืม
สี่มันเป็นว่าสี่พันบาดนี้
เออ
ตัวไหนบ้างพ่อไหวเอามา
อืม อืม
ตัวต่องวดนะ
นี่
โอ้สี่สองสอง
โอ้มันก็มีตัวเดียวกันละพ่อตัวนี้
อืม
อืม
แม่นสี่สองสองแล้วก็
มันมีเพิ่มขึ้นสี่ศูนย์นั่นล่ะ
เพิ่มเลข
แม่นเพิ่มสี่ศูนย์
เพิ่มศูนย์เข้าไปซื่อๆโอ้สองสองมันเว้าสองสองว่าเราเว้ากับมิดจัดไป
เออเพิ่มศูนย์เข้าไป
เออ
มาเว้าสี่พันอีกบาดนี่
เออ
โอ้ ก็ตัดสองสองแล้วพี่น้องแล้วก็
เออสองสองกับสี่ศูนย์นั่นตัว
สี่ อ่า
แม่นสองสองและสี่ศูนย์
เออ
อืม
แสดงว่าเราเพิ่มสี่ศูนย์ล่างให้
อ่า อืม
สองสองแล้วก็สี่ศูนย์
อืม
สี่สองสองและสี่ศูนย์ดูสินะ
ว่าสิบ่มีผู้ใดมาหาดอก
โอ้โธ่บ่มาจังได
อืม มันบอกไปซื้อลอตเตอรี่บ่พองวดนี่
บอกไป บอกไปหาพ่อไหวบ่
บ่ล่ะ ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
มันบ่บอกไปหาพ่อไหวบ่
แต่เราอยากซื้อนั่นเดะ
อืม อืม
ก็ซื้อซั้นตั่ว
โอ
อืม้
ถ้าอยากซื้อก็ซื้อตัวนี้ตัวตี
อ่ามันบอกไปนำหาพ่อไหวอีก
อืม
เพิ่มเติมมาคือสี่ศูนย์
อืมสองสองกับสี่ศูนย์นั่นแหละเพราะว่าบ่ได้ตัดให้เราได้ทีแรก
เพราะว่า
อืม
เพราะว่าเอาง่ายๆว่า เริ่มแรกเริ่มเราบอกสี่สองสองหรือสองสองมากกตะกอนนี่สินะ
อ่า ครับผม
เบอร์นี้มาสี่ศูนย์น้ำป่นสี่พันกับสิบ่สี่ศูนย์หรือ
อ่า อ่า
พี่น้องมักสี่พันกับไปจะนั่นตัวไปพิจารณาเอาแต่ว่าที่มากก็จัดให้แค่สี่ศูนย์
อืม อืม
แต่ผู้ได้มักสี่ศูนย์ศูนย์กับไปลองพิจารณาเอาเนาะ
อืม
โอ้บ่บ่หนีเก่าเลขบ่หนีเก่าของเรา
เลขบนนี้เก่า
อืม
กันทุกรูปแบบเลยพี่น้อง
อืม อืม
กันทุกรูปแบบ
อืมการรูปรูปแบบ
อืม
แบบใดเนอกทุกรูปแบบ
มันสี่พันเลย
ศูนย์ศูนย์
โอ้
แม่น
สี่พันกับ
อืมศูนย์ศูนย์เนาะมี
เออ
ศูนย์ศูนย์
คนมักนำพี่น้องเอ
อ
โอ้
้ย
ืม
ออกมาเพิ่นสิว่าได้เห็นแต่น้ำพ่อมาก
มี เออ
อืม
มีศูนย์ศูนย์มีสี่ร้อยพร้อมป่ะ
อืม
สี่ร้อยกับสองศูนย์เอาสนะตามใครวิธีครับห้อง
ต้องตามเลยพี่น้อง
อืม
เพิ่น เพราะว่าเพิ่นการไปบัตุหูแหละ
อืม อืม
หาหม่องออกบ่พอได้พี่น้อง
อยู่มันสิว่าจังสั่นติ
อืม มันก็พยายามแต่สองสองเนาะ
อืม
เอา
อืม
เออแม่นนี่ดอก
อันสอง มันมาย่ำอยู่บ่เซานะ
ห่วยวงกลมให้ยังละพ่อสองสองนี่มันแห่งหาหาเขาเจ้าพ่อเก็บลอตเตอรี่ไว้บัดสิว่า
สองเลยบ่
อืม
โอ้ยพ่อมากบอกว่านี่สอง
เด้
อืม
สอง
แม่น
อ่าอ่าอ่าเอา
อืม
เนี่ย
ไอ้เพิ่นถือเพราะ
เออเอาถือนี่เอา
อืมพ่อสบายให้ถืออะไรพ่อสบาย
ชัดเจนชัดเจน
เอาพอถือได้บ่ล่ะบ่มันเมื่อยเป็นหยังบ่
อืม อืม
อืม
ได้ส่ำถือกระดาษ
โอ้โถ
อื
มันคือกระดาษแล้วว่ะ
ม
เออ
เป็นยังสิซื้อบ่ได้แล้วว่ะ
ครับผมเออได้ว่าสั่นบ่มีพลาดครับอีซี่ครับผม
อื ม
ซ้ำกระดาษซื่อๆว่าสั่นว่า
อืม
อืม
ยังสิถือบ่ได้ว่าสั่นครับพี่
สี่สองสอง
อืม
หรือว่าสี่ศูนย์แล้วมาถิ่มสี่ศูนย์ทั้งหมดเนาะ
เออ
อืม อืม
บ่เว้าแล้ววานไปซื้อน้ำตาลให้แหน่เด้อ
เออ โอ้น้ำตาลติ
อืม
ครับ
โอ้บ่ได้ซื้อน้ำตาลมาโอ้บัดมาทีหลังซื้อน้ำตาลเนี่ยบัดติ
หันมาให้พี่พ่อ
เบ้าเรียกมือนี้ล่ะตอนนี้ล่ะ
อืม
จบคลิปเรียกนี่ล่ะแล้วว่ะ
เพิ่นว่าขอถ่ายรูปว่างั้น
นั่นนี่ว่ะ
เอ้าลืม
เออ
วัยรุ่น
ใส่ไปซื้อน้ำตาลว่าซั้น
โอ้
โอ้
ลืมใส่ไปซื้อน้ำตาล
อืม
แล่นทำไมแหละ
<laughs>
อืม
เอาตามนั้นเลยพี่น้อง
โอ
อืม้ ฮ้อน
ขอให้เฮงขอให้ปังนะเดี๋ยวจะไปสรุป
เอาฝากต้อน พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ให้ใต้ร่มไม้ให้พ่อ
อืม อืม
ครับผม
ไปกินข้าวพ่อให้
เนาะ
เออให้พ่อ
น้ำ
พี่น้อง เอฟ ซี
ให้พ่อ
พ่อไป
พ่อไปกิน
มาเพิ่นกิน
กินข้าว
ข้าวพี่น้องเอฟซี
ข้าวก่อน
กันแล้วเอา
ทุกท่านเนาะ
น้ำไปบ้างไปทั้งคุณ
บอก
อืม
อืม
มันห่อนมันห่อนพี่น้อง
มันฮ้อนแห้ง
เพิ่นก็สิหิวข้าวเนี่ย
อืม
เออ
เพิ่นบ่ได้ได้กิน
เออ
อืม
ก็เลยเพิ่นกินข้าวก่อน
ครับก็เรื่องที่เรื่องให้ทีมงานไปซื้อน้ำอันน้ำตาลมาให้เพิ่น
อืม โอ้
ขาดบ้านบ่ได้
ขาดหวานบ่ได้
ขาดหวานบ่ได้อาจารย์เอนี่อืม
ป้าโท
อืมเพิ่นขาดหวานบ่ได้
กำลังอยู่ในวัย
เอาฟังให้เรากันแล้วอืม
ครับไว้ตรงกัน
เอ่อความหวาน
ความเจริญเติบโต
เอาง่ายๆ
<laughs> หึ
ต้องงวดสรุปสิได้จบพี่น้อง
เออ
เออเอา
เครื่องฮ้อน สี่สองสองกับ สี่ สี่สี่สองกับสี่สองสองเพิ่นให้มาแต่ต่องวด
อืม แม่น
เออ
อืม
มาเพิ่มเติมมื้อนี้ สี่พัน จักจังได
เออ
อืม
ว่าสองสองก่อน
นั่นแหละเพิ่มเติมมื้อนี้ สี่พัน
เออ
อืม
ก็เลยต้องมีศูนย์ศูนย์กับสองสองแล้วก็สี่ศูนย์
เออ ครับ
อ่า
แค่นี้แนวทางพ่อมาก
อืม
อืม
แต่ว่าสี่สองสองกันมากับตองวด
เออนี่ต่องวดนี่
อืมตองวดมาแล้ว
มาวันนี้มีสี่สี่พัน
เออมีเพิ่มคือสี่ศูนย์กับสี่พันนั่นแหละ
อืม
อ่านเพิ่นเอิ้นเหรอ
เอาไปไปเบิ่งดูได้ยัง
อืม
ใกล้บ่
เพิ่นบ่เพิ่นเอิ้น
เอิ้นลูกเพิ่น
มันกินข้าว
เออลูกเพิ่นไปกินข้าว
อืม
อืม
เออ
อ่า
มาเขาเด้อพี่
เอาพี่น้อง
อ่าครับผม
น้องเอาให้ตัว
ตามนั่นแหละเสียงเพลงขึ้นมาเด้อนั่น
โอ้
เอานั่นนะครับ
อุ้ย
เอฟ ซีครับผมอ่า
เสียงเพลงมาแล้วพี่น้อง
<laughs>
อ่า
อ่ะ
เพิ่นเพิ่นฉลองครับเพิ่นฉลอง
อ่า
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับผมเพิ่นฉลองนะครับเนาะ
สวัสดีครับ
อืม อ่าสำหรับพ่อมากครับผม